สวัสดีนะครับ วันนี้ผมมาพูดเรื่องของการใช้ Option แทนการ Stop Loss นะมีคำถามมาจากทางบ้านค่อนข้างเยอะเลยว่าเราสามารถใช้ Option แทนการ Stop Loss ได้ไหม เพียงแต่ว่าไอ้คำถามเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแปลกๆนิดนึงนะครับ เพราะส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้นะ ก็จะถามผมมาว่าเฮ้ยเขาติด Long Future เนี่ยสมมติเป็นตลาดหุ้นไทยแล้วกันนะเป็นตัว SET 50ติด Long Future เนี่ยอยู่ที่ 850 ตอนเนี้ยมันลงมาที่ 800 แล้วลงมันหลุด 800 แล้วด้วย เราจะใช้ Option ในการซื้อ Put Option เพื่อที่จะเป็น stop loss แทนได้ไหมนะครับได้ยินมาว่ามันช่วยให้ขาดทุนน้อยลงน้อยกว่าหรือดีกว่าต่างๆนานาเนี่ยผมจะตอบสั้นๆเลยนะครับว่าไม่ได้ครับ คือมันทำได้แหละแต่มันไม่ควรทำเพราะว่ามันจะขาดทุนมากกว่าในหลายๆกรณี ทำไมเรามาทำความรู้จักคำว่า put option กันก่อนว่ามันคืออะไรนะครับคร่าวๆเลยนะครับคำว่า put option เนี่ย put option แปลว่าประกันขาลงให้คุณแปลแบบนี้ก็ได้นะครับมันอยู่ที่บริบทของการใช้งานด้วยนะแต่ในเคสเนี่ยมันคือประกันขาลงเราจะใช้มันในลักษณะของประกันขาลง ถ้าแปลเป็นลักษณะของการเทรดเนี่ยผมเรียกว่าการจอง short อธิบายแบบนี้ก่อนถ้าคุณเทรด future เนี่ยถ้าคุณ short future สมมุตินะคุณ short future วันนี้ตัวอย่างมันเป็นทองผมเปลี่ยนตัวอย่างเป็น เซ็ต50แล้วกัน สมมุตินะครับคุณ short future ที่ราคา800ราคามันไปที่775คุณได้กำไรเท่าไหร่ครับบวก25ถูกต้องไหม แต่ในทางกลับกันถ้าราคาขึ้นคุณก็จะขาดทุนสมมุติว่ามันไปที่900นะครับคุณก็จะขาดทุนที่100บวก25ทำไมเราเขียน52นะครับ บวก25ตรงไปตรงมาสำหรับ future นี่คือหลักการของ future ถ้าเราเอามาเขียนเป็น Payoff Chart เราจะได้หน้าตาของ Payoff Chart แบบนี้นะครับโดยมีแกนกลางอยู่ที่เท่าไหร่800นะครับตรงนี้ก็คือสมมติเป็น775นะครับสมมติเป็น775เราก็จะบวกอยู่ที่25อันนี้คือ future มันตรงไปตรงมานะครับขึ้นอยู่กับเราจะปิดกำไรที่ตรงไหนทีนี้ put option คืออะไรอย่างที่บอกมันคือจองมันคือการจอง short มันได้สิทธิ์ทุกอย่างเหมือน short แต่ตอนเสียเราเสียแค่ค่าพรีเมียม หมายความว่ายังไงหมายความว่าแบบนี้กลับมาที่ตัวอย่างเดิม นะครับกลับมาที่ตัวอย่างเดิมสมมุติว่าผม long put ไปที่800 long put ไปที่800แล้วราคาลงมาที่775เท่ากันเลยนะครับผมก็จะบวก25เท่ากัน นี่คือลักษณะของ long put ยังไม่รวมพรีเมียมนะเราต้องลบด้วยพรีเมียมอีกทีหนึ่ง ทีนี้ถ้าขาขึ้นเป็นยังไงสมมุติว่าขึ้นไปที่900ผมจะ ไม่ขาดทุนอะไรเลย ลักษณะการใช้งานของมันคือคำว่าจอง short เหมือนเราอยากได้ short future เราอยากกด short future แต่เรายังไม่มั่นใจเราก็เลยยังไม่กด ลักษณะมันเป็นแบบเดียวกัน นะถ้าลงโอเคเราได้ทุกอย่างเหมือนเรา short future ไว้ แต่ถ้าไม่ลงเราไม่เสียอะไรเลย เราเสียแค่ค่าพรีเมียม ซึ่งในกระบวนการ long put นะครับหรือการซื้อ option หรือการซื้ออะไรต่างๆเหล่านี้เราจะต้องจ่ายเงินส่วนหนึ่งเล็กๆประมาณหนึ่งนะครับมันก็เลยทำให้ Pay off chart ออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ สมมติว่าแกนกลางอยู่ที่ 800 เหมือนกัน นะครับตรงนี้อยู่ที่ 775 มันก็จะได้กำไรเท่ากับบวก 25 ลบ P นิดหน่อยตรงนี้ นะครับแต่ถ้าขาฝั่งนี้ไม่ว่ามันจะขึ้นไปเท่าไหร่ก็แล้วแต่ นะครับตลาดจะไปเท่าไหร่ก็แล้วแต่ไป 900 ไป 1,000นะครับเราเสียแค่พรีเมียมนี่คือ put option ถ้าเป็น call option ก็ตรงกันข้ามกันแค่นั้นเองนะครับเรารู้จัก put option กับ future แล้วเรามาดูกันว่าถ้าเรา long fill แล้ว long fill ไว้ที่ 850 แล้ววันนี้ราคามาที่ 800 แล้วเราจะ เขาเรียกอะไรนะแล้วเราจะ cut loss ด้วยการใช้ put option มันจะเกิดอะไรขึ้นมาดูไอเดียผ่าน payoff chart กันครับ อันดับแรกเนาะ ให้คุณ long future นะครับที่ 800 นะครับ1สัญญาแล้วกัน long future ไม่มีพรีเมียมอยู่แล้วคุณจะได้ payoff chart หน้าตาแบบนี้ถ้าราคาลงมาขออภัย 850 ถ้าราคาลงมาที่ 800 จะเกิดอะไรขึ้นนะครับเราขาดทุนไปแล้ว50จุดถูกไหมตรงไปตรงมาทีนี้ถ้าเราไป long put อีกเพื่อที่หวังว่าจะ stop loss มันอะ long put ที่ 800 ราคาตอนนี้นะ 800 โดยประมาณไปดูพรีเมียมกันอีกทีหนึ่ง ประมาณ 800 นะเราเสียพรีเมียมอยู่ที่ 21 จุดซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่พรีเมียมแพงด้วยนะครับเราเสียพรีเมียมอีก 21 จุด 1 สัญญา แน่นอนนะครับแน่นอนทางลงมันดูสวยงามขึ้น ทางลงมันดูแบบว่าไม่มีอะไรมากขึ้นแต่โดยรวมแล้วทั้งหมดทั้งมวลเลยนะครับถ้าตลาดมันลงต่อจริงๆคุณเสียหายทั้งหมด 71 จุด ดังนั้นอย่างที่บอก ถ้าคุณจะใช้วิธีการนี้ไม่ work สำหรับการ stop loss คุณก็ cut loss ไปเลยตรงๆด้วยการ short fill ปิดสถานะสัญญาจบๆไปเลยนะครับแต่ข้อดีก็ยังมีอยู่ถ้าคุณใช้การ long put คุณจะมีโอกาสในการแก้ตัวถ้าตลาดมันเด้งกลับขึ้นไปที่จุดเดิมที่ 850 แต่คุณจะสังเกตเห็นไหมครับว่าต่อให้ตลาดเด้งกลับไปที่ 850 นะครับคุณก็ยังไม่ ได้กำไรเพราะคุณต้องจ่ายค่าพรีเมียมไปอีก 21 จุด ตรงนี้มันก็เลยทำให้คุณยัง loss อยู่ในค่าพรีเมียม จบนะ คือ Option นะครับสำหรับการ long put option ใช้ในการ stop loss ได้ แต่ไม่ได้ใช้วิธีนี้ วิธีนี้เป็นวิธีที่ไม่ดี เป็นวิธีที่ให้ผลเสียเยอะกว่าผลดี แล้ววิธีการที่ถูกต้องมันเป็นยังไง ผมขอย้ำเรื่องนี้ก่อนเลยนะครับว่า Option เนี่ยมันถูกใช้ได้ในหลายลักษณะหลายวิธีการหลายบริบทนะครับหนึ่งในบริบทที่เราจะใช้กันเยอะที่สุด หรือผมใช้เยอะที่สุดด้วยเนี่ยก็คือการเอา Option ไปเป็นประกันหรือใช้มุมมองแบบเดียวกันกับประกัน บ้านเรานะครับพูดถึงประกันทั่วๆไปก่อน วิธีการของมันก็คือเจ็บ สมมุติว่าเป็นประกันสุขภาพแล้วกันนะ หลักการมันเหมือนกันเลย เหมือนกับประกันสุขภาพเลย คุณเจ็บคุณได้ค่าชดเชยนะครับ คุณเจ็บป่วย คุณไปทำอะไร คุณก็ไปหาหมอที่โรงพยาบาล หมอที่โรงพยาบาลก็จะบอกว่าให้คุณสำรองจ่ายเอาไว้ก่อนนะต้องบอกว่า concept มันเป็นประมาณนี้ เอา by concept ผมเข้าใจว่าประกันบางตัวก็จ่ายให้เลย รูดบัตรได้เลยอะไรก็ตาม ผมจะให้เข้าใจ concept เฉยๆนะครับ สมมุติว่าไปโรงพยาบาลเนี่ยคุณเจ็บ คุณก็ต้องสำรองจ่ายไปก่อน สมมุติว่าค่าเสียหายนะค่ารักษาพยาบาล 10,000 หรือ 20,000 อะไรก็ตามนะครับ หลังจากจ่ายไปแล้ว คุณค่อยไปขอเงินชดเชยกับทางประกัน ประกันก็จะเอาเงิน 10,000 บาทมาคืนให้คุณนะครับ นี่คือหลักการของการใช้ประกันนะครับ และที่สำคัญที่สุดของการทำประกันคืออะไรรู้ไหม คือประกันเนี่ยต้องทำก่อนป่วยนะครับ ประกันไม่สามารถทำตอนที่ป่วยแล้วได้ ยกตัวอย่างเคสเมื่อสักครู่นึงยกตัวอย่างเคสเมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่เราคุยกันเนี่ยว่ามีคำถามว่า long fill 850 ตลาดมันลง ไม่กล้า cut loss จะมาใช้ long put ตอนนี้จะซื้อประกันตอนนี้ทันไหม ทัน แต่มันแพงไง แล้วมันไม่คุ้มนะครับ มันไม่ควรจะซื้อประกันหลังจากที่เราบาดเจ็บแล้ว มันแพงมากๆ หรือถ้าเป็นของจริงมันไม่มีใครขายให้เราด้วยซ้ำถ้าเราป่วยแล้วถูกต้องไหม เช่นเดียวกันกับการเทรดครับ ประกันต้องถูกทำก่อนที่จะเจอเหตุร้ายนึกออกไหมเหตุร้ายในการเทรดก็คือ long fill แล้วตลาดลงแบบนี้แหละ เราต้องทำก่อนที่มันจะเกิดขึ้น ไม่ใช่ทำหลังจากมันเกิดขึ้นไปแล้วนะครับ ประมาณนี้ ย้ำอีกที การใช้ Option แทนการ Stop Loss ต้องทำก่อนเทรด หรือก่อนกด long fill อ่ะ ถ้าคุณจะ long fill อ่ะ ก็คือก่อนกด long fill เท่านั้น มันถึงจะมีประโยชน์สูงสุด ถ้าไปทำหลังจากนั้น มันเสียโอกาสมาก ๆ เลยนะครับ ก็เล่าให้ฟังไว้ประมาณนี้เนาะ ตอบคำถามอีกทีนึงนะครับ ติด long fill 800 จะ stop loss ด้วย put option ที่ติด long fill ที่ 850 จะ stop loss ด้วย put option ที่ 800 ได้ไหม ได้ยินมาว่ามันจะดีขึ้น คำตอบคือทำได้ แต่ไม่แนะนำให้ทำ เพราะมันขาดทุนมากกว่าเดิม มันไม่ได้ช่วยให้อะไรอะไรมันดีขึ้น เท่าที่ควรใช้คำนี้ดีกว่า ทีนี้ต่อมาวิธีการที่ผมใช้และอยากแนะนำให้ทำนะครับ ถ้าคุณจะ long future และคุณอยากจำกัดความเสี่ยงด้วยการใช้ option นะครับ ถ้าคุณจะ long future future payoff มันเป็นแบบนี้เนาะ ถ้าคุณอยากจะ long future แล้วคุณอยากจะจำกัดความเสี่ยงด้วยการใช้ option วิธีการแบบที่ผมใช้มีอะไรบ้างนะครับ ผมจะใช้อยู่ทั้งหมด 3 วิธี 1 ซื้อประกันก่อนเทรดนะครับ 2 ใช้เงินคนอื่นมา stop loss 3 นะครับ เปลี่ยนไปใช้ long call ตรงๆเลยแทนการ long future แค่นั้นเอง มาดูตัวแรกกันก่อนครับ ตัวแรกก็คือผมจะเปลี่ยนไปใช้ long call แทนเลย ก็สลับไปใช้ call option แทนเลย มาดู payoff chart เราเรียนเรื่อง payoff chart ไปแล้ว สมมุติ long future หน้าตามันเป็นแบบนี้นะครับ สมมุติวันนี้เลยแล้วกันนะที่ราคา 800 นะครับ ที่ราคา 800 เนาะวันนี้ ตรงตัวตรงไปตรงมาถูกต้องไหมถ้าผมกด long future future คือสัญญาผูกมัด ถ้ามันขึ้นผมก็กำไร กี่จุดก็ว่ากันไป ถ้ามันลงผมก็ขาดทุนแน่นอน 100% คือขาดทุนแน่นอนหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ แล้วจะไป stop loss ตรงไหน หรือจะไปออก position ตรงไหนเนี่ย เป็นเรื่องของกลยุทธ์อีกทีหนึ่งนะ สมมุติอ่ะซูมเข้าไป long future เนี่ย สมมุติว่าผมเข้าที่ 800 ผมไป stop loss 790 ผมก็เสีย 10 จุดนะครับ ตรงนี้ก็คือเราก็ดูว่าเราจะ stop loss ตรงไหน มันไม่ได้ไหลลงไปตลอดเวลาแบบนี้นะครับ ผมก็จะเปลี่ยนจาก long future เป็น long call ผมก็จะยกตัวอย่างเป็น long call option แทน ตรงไปตรงมาไปเลยนะครับที่ 800 ซึ่งถ้าเป็น long call option ที่ 800 ตอนนี้นะครับ ราคาเท่าไหร่นะประมาณ 13 จุด ราคา 13 จุดนะสมมุติตัวอย่างนะ แน่นอนตอนนี้ราคามันไม่ได้อยู่ที่ 800 ผมเข้าใจนะครับ ก็จะเป็นทรงประมาณนี้ เราจะได้ payoff chart หน้าตาแบบนี้แทน เห็นไหมครับว่าทางขึ้นเนี่ย เราได้กำไรเสมือน long future เอาไว้เลย แต่ทางลงเนี่ยเราเป็นการจ่าย stop loss ไปล่วงหน้า เมื่อกี้เราวางแผนว่าเราจะ stop loss 10 จุดใช่ไหมครับ เราจะเสียหายไม่เกิน 10 จุดเนาะ อันนี้เหมือนกัน เหมือนเราจ่าย stop loss ไปก่อน เรายอมจ่ายไปก่อนเลย 1R ครับ แล้วที่เหลือเราค่อยตามหาเอา อาจจะเอา 2R 3R ไปก่อนสำหรับการเก็งกำไรก็สามารถทำได้ แต่มันก็มีข้อเสียอย่างที่บอกครับว่ามันคือการจ่ายไปก่อน จ่ายไปแล้ว แล้วคุณค่อยได้ตามหลังมาอีกทีหนึ่ง มันอาจจะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่ากับการที่คุณ long future ตรงๆ ดังนั้นต้องถามคุณจริงๆว่าคุณมั่นใจกับ position ของคุณมากแค่ไหน ถ้าคุณ long future ด้วยความมั่นใจว่ามันจะขึ้น คุณกด long future ไปเลยครับ <laughs> ประมาณนั้นนะครับ แต่จริงๆกด long call ก็ได้ ถ้าไปลงรายละเอียดลึกๆเรื่องของ Premium Option ในการ spike ในเรื่องของ Delta ต่างๆ นานาอย่างเงี้ยครับ มันก็อาจจะคุ้มกว่าก็ได้ ก็ลองดูลองดู ผมเพียงแค่บอกว่ามันใช้เครื่องมือของ Long Call Option เนี่ยเป็นตัวแทนในการเปลี่ยนจากการเก็งกำไรขาขึ้นด้วย future เป็นเก็งกำไรขาขึ้นด้วย Option แทนได้ มีข้อดีข้อเสียมีข้อจำกัดครับ ลองศึกษาลึกๆ แล้วจะรู้ว่าอะไรมันดีกว่าอะไรในแต่ละบริบทในแต่ละช่วงเวลาเนาะ 1 ท่านี้ง่ายสุดแล้วนะครับ 2 ที่ผมใช้คืออะไรนะครับผมขอเอาอันนี้ก่อน ซื้อประกันก่อนที่จะเทรด ซื้อประกันก่อนที่จะป่วยนะครับผมจะซื้อไว้ก่อนที่จะป่วย ก่อนเลย ยกตัวอย่างเช่น เป็นเคสที่ราคา 800 สมมุติว่า 800 เนี่ยผมมองว่าสมมุติว่า 800 เนี่ยนะครับมาดูราคากัน เซ็ต50นะ ราคาเซ็ต50สมมุติว่า 800 หรือราคาตรงเนี้ย ผมมองว่าจะกลับตัว เอาอย่างนี้ดีกว่า ผมขยับต่อไปอีกนิดนึง ผมมองว่า 775 จะเป็นจุดกลับตัว แล้วผมจะ long future แผนของผมคือจะ long future นะ แผนของผมคือจะ long future นะครับ ผมมองว่าราคาจะลงมาตรงนี้ แล้วจะเด้ง นะครับ เด้งทีเดียว 50 จุดไปเลย อะไรอย่างเงี้ย ผมจะ LF ตรงนี้ แผนของผมเป็นแบบนี้ ผมจะรู้ทันทีว่าถ้าไปถึงตรงนั้นผมมีโอกาสป่วยถูกต้องไหม เราทำเหมือนประกันสุขภาพประกันชีวิตอะถ้าผมขับรถผมมีโอกาสโดนรถชน ถ้าผมไปเที่ยวที่นั่นที่นี่ตอนนี้มีโรคระบาดผมมีโอกาสป่วย ผมก็เลยซื้อประกันตัวนั้นรอไว้ ผมรู้ว่าถ้าผมไป long future ที่ 750 ผมมีโอกาสโดนมันลากลงไปที่ต่ำกว่านั้น สิ่งที่ผมจะทำก็คือผมซื้อ long put option หรือซื้อประกันขาลงที่ 750 รอไว้ก่อนเลยตั้งแต่ตอนนี้ นะครับ รอไว้ก่อนเลยตั้งแต่ตอนนี้ ซึ่งถ้าซื้อตอนนี้มันจะถูกมาก เห็นไหมมันเสียแค่ 5 จุดเท่านั้นเองอ่ะไปเล่นกับ Pay Off Chart กัน ผม long put option ที่ 750 รอไปก่อนเลยนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ประมาณ 800 นะครับ อย่างที่บอก ตอนนี้ราคาอยู่ประมาณ 800 5 จุด จำนวนสัก 10 สัญญาแล้วกัน ผมจะได้ Pay Off Chart หน้าตาแบบนี้ ผมจ่ายเงินไปก่อนเลย 50 จุด 10 สัญญานะ 50 จุด 10 สัญญานะ จ่ายไปก่อนเลย 50 จุด นะครับ แล้วผมก็นั่งรอ ถ้าตลาดมันไม่ลงไปเลย ผมก็ไม่เทรด แต่ถ้าตลาดมัน ลงไป ผมก็เทรดนะครับ สมมุติว่าตลาดลงมาจริงๆ ตามแผนที่ผมวางเอาไว้ แล้วผมได้ long future นะครับ ที่ราคา 750 จริงๆ นะครับ ที่ราคา 750 จริงๆ ตามแผนที่วางเอาไว้นะครับ เดี๋ยวผมขยับวันเป็น ขยับมานิดนึงจะได้เห็นภาพ สิ่งที่เกิดขึ้นคือแบบนี้ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือแบบนี้ ผมจะมีโอกาสในการ นะครับ เล่น long future โดยไม่มีความเสี่ยงเลย คือความเสี่ยงเนี่ยอยู่แค่ประมาณ 50 จุดเท่านั้นเอง หรือถ้าผมไปเทรดได้ต่ำกว่านั้น เช่น 740 แบบเนี้ย นะครับ Pay off chart ผมจะเป็นแบบนี้ เนาะ ถ้าตลาดเด้ง เห็นไหมครับ เด้ง 750 ขึ้นไปเนี่ย ผมก็ได้กำไรราวกับว่าผมซื้อฟิวเจอร์ไว้ อย่างเดียว ได้เต็มๆเท่ากับกด future เลย แต่ถ้าตลาดลงผมไม่เสียหายอะไรเพิ่มเติมเยอะกว่านี้อีกแล้วนะครับ ต่อให้ลากลงไปที่ 725 700 ต่างๆ นานานะครับ ไปเลย อยากจะไปก็ไปเรื่องของคุณ <laughs> อยากจะไปก็ไปเรื่องของคุณนะครับ ทรงประมาณนี้ นี่คือวิธีการใช้ที่ผมชอบมากที่สุด เพราะว่ามันประหยัดมากที่สุด แล้วก็สามารถวางแผนล่วงหน้าได้ระยะยาวมากๆ ไกลมากๆนะครับ โอเค นี่คือท่าที่2นะครับ ท่าสุดท้ายเนี่ยเป็นท่าที่ผมไม่ค่อยแนะนำให้ใครทำ เพราะว่าจะต้องมี skill มีความเก่งพอสมควรนะครับ คือการใช้เงินคนอื่นเนี่ยมา stop loss หรือมาเก็งกำไรอ่ะ คือถ้าเป็นภาษาพนันเนี่ยเขาเรียกยักเงินคนอื่นมาแทงอ่ะ มันมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นนะครับ มันมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นสำหรับคนที่ใช้ไม่เป็น แต่สำหรับใครที่เข้าใจมันอย่างดีใช้มันเป็นจัดสัดส่วนดีเนี่ยจะสามารถทำได้ คืออะไรคือการ short option นะครับ คือการ short option มาก่อนขาหนึ่ง เราก็จะได้พรีเมียมมาจำนวนหนึ่งนะครับ เรา short option มาก่อนขาหนึ่ง เราจะได้พรีเมียมมาจำนวนหนึ่ง เราเอาพรีเมียมตรงนี้เป็นหลักประกันในการไปเทรดต่อ ผมยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับ ผมยกตัวอย่างอย่างนี้ ผมมองว่าสมมุตินะ ผมมองว่า จุดนี้แหละ ราคานี้เลย สมมุติว่าผมมองว่าจุดนี้แหละ ราคานี้เลย มันจะเขาเรียกอะไรนะ เดี๋ยวผมขอลบเส้นต่างๆ เอานี้กันนะ ผมมองว่าจุดนี้แหละ ราคานี้เลย ผมจะ long future นะครับ แล้วตลาดจะเด้งไปเลย ผมมองตรงนี้เลยนะ long future แล้วตลาดจะเด้งเลยนะครับ ผมมองแบบนี้นะ ผมก็จะกด long future ทันทีถูกต้องไหมผมก็จะกด long future ไปก่อนนะครับ long future ไปเลย ตอนนี้ราคา 788 ผมกด long future ไป 1 สัญญานะครับ เอาแค่ 1 สัญญาจะได้เห็นภาพกันนะครับ 1 สัญญา โอ้ขออภัย พรีเมียมไม่มีนะ ผมจะได้ไปเอาชัดหน้าตาแบบนี้นะครับ เห็นไหมอยู่ที่จุดที่ 788 นะ ราคาตรงนี้นะครับ ทีนี้สิ่งที่ผมทำก็คือผมก็จะไป short call หรือไม่ก็ short put ก็ได้นะครับ เราระแวงทางไหน อย่างแรกผม short put ก่อนเลย ถ้าผมเชื่อว่าผมจะ long fill ตรงนี้ ก็แปลว่าผมเชื่อว่าตลาดจะไม่ลงต่อถูกต้องไหม ผมก็จะไป short call ที่ราคาที่ต่ำกว่าพอสมควรนะครับ short put เนาะ ราคาที่ต่ำกว่าพอสมควร เช่น short put 725 นะครับ ได้พรีเมียมเท่าไหร่ไม่รู้แหละนะครับ ไปดูกัน 725 ได้พรีเมียม 2 จุดนะครับ 2 จุด ผมอาจจะกดมาสัก 5 คอนนะครับ ผมก็ไป short put ไว้ นะครับมาดูของ short put กันก่อนเนี่ยผมจะได้ กำไรจากการ short put มา10จุดถูกต้องไหมครับ กำไรจากการ short put มา10จุด เนาะแล้วเรามองว่า725ไม่ถึงแน่นอนนะครับผมจะได้มา10จุดเท่ากับว่าส่วนของ long fill เนี่ย เท่ากับว่าส่วนของ long fill เนี่ย นะครับ ผมมี budget ในการ stop loss 10จุดถ้าตลาดลงมาไม่ไปต่อนะครับผมก็จะ stop loss สมมตินะ stop loss ที่778 10จุดเนาะ1สัญญา มันก็จะเสียหาย10จุดใช่ไหม นะครับ เดี๋ยวนะ โอเคตรงนี้มันเป็นหน่วยนี้มันเลยแคบไป แล้วมารวมกับ short put ที่ผมทำไว้เมื่อสักครู่นี้นั้นนะครับที่ราคา778เนาะ ไปที่ราคา778ตึ้งนะครับถ้าซูมเข้าไปดู จะเห็นว่าผมไม่ได้ขาดทุนอะไรเลยเพราะผมใช้เงินคนอื่นในการมา stop loss แต่มันมีข้อเสียตรงที่ว่า ความเสี่ยงของผมก็จะไปรวมกันอยู่ที่ short put เต็มๆนะครับถ้าตลาดหลุด725บันเทิงแน่นอนนะครับผม ประมาณนี้เราอาจจะ short put หรือ short call ก็ได้ นะที่ตัวไกลๆเพื่อเอาพรีเมียมมาแล้วเอาไปเทรดเก็งกำไรแต่เราต้องมั่นใจนะว่ามันจะไม่หลุดจริงๆซึ่งท่านี้เป็นท่าที่อันตรายมากๆมีความเสี่ยงมากๆและไม่แนะนำให้ใครทำเลยนะครับ ผมเห็นมือโปร หลายๆคนทำก็ยังมีพลาดแต่คนส่วนใหญ่ที่เขาเป็นมืออาชีพเนี่ยเขาพลาดแล้วเขาแก้ไขได้เขามีเทคนิคในการแก้ไข ถ้าไปทำตรงๆเลยไม่ได้มีแผนรองรับเอาไว้อาจจะเกิดความเสียหายที่มากเกินกว่าจะควบคุมก็ได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับไอเดียวันนี้ตอบคำถามนะครับเรื่องที่ว่าเทรด Option แทนการ stop loss future ได้ไหมทำยังไงบ้างจบไว้เท่านี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผม
ถ้าคุณชอบเทคนิคการเทรดการลงทุนที่หาเรียนได้ยากแบบนี้ และอยากสนับสนุนช่องของผม คุณสามารถทำได้ผ่านระบบ Membership นะครับ สิทธิพิเศษของสมาชิกสามารถรับชมวิดีโอบันทึกการเทรดรายสัปดาห์ของผม และมีวิดีโอบันทึกงานสัมมนาต่างๆของผมเก็บไว้มากมายเลย สามารถเรียนรู้กลยุทธ์การเทรดทบทวนได้อย่างเต็มที่จุใจแน่นอน เพียง 150 บาทเท่านั้นได้ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ ต่างกันที่ราคาและความเท่เท่านั้นเองเนาะ สุดท้ายผมขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านอีกครั้งนะครับสำหรับการสนับสนุนและการให้กำลังใจที่ช่วยทำให้ผมสร้างคอนเทนต์ในแบบที่ผมชอบได้ และขอบคุณทุกคนที่ติดตามเสมอมาครับ ขอบคุณครับ